สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปติดซาเล้งค่ะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยค่ะ จะไปติดซาเล้งค่ะ นี่ค่ะ โครงของซาเล้งค่ะเพื่อนๆจ้างเพิ่นเฮ็ดค่ะ เพิ่น ทำตามออเดอร์เด้อค่ะเพื่อนๆ คันเราอยากได้เราก็สั่งเพิ่นเพิ่นก็ทำให้ บ่ได้ทำเอาไว้ค่ะ สี่พันห้าค่ะเพื่อนๆ ก็จ่ายก่อนครึ่งหนึ่งเพิ่นสิเอาไปเขาเจ้าสิเอาไปอั่นซื้อเหล็กก่อน ส่วนอั่น เงินอั่น ก่อนสุดท้ายจ่ายตอนที่สำเร็จค่ะ ทำดีอยู่ค่ะ เหล็กเพิ่นแข็งแรงดีค่ะเพื่อนๆ อยู่แถวๆอันก้านเหลืองบุตรสุมค่ะเพื่อนๆผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากทำก็ มีเบอร์โทรอยู่ค่ะเพื่อนๆ คันผู้ใดอยาก ได้ก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิให้เบอร์โทรเพิ่นไปคุยนำเพิ่น ผู้ใดอยู่ใกล้บุตรสุมก็ไปหา เพิ่นได้ไปหาสั่งเพิ่นทำได้ค่ะ คันว่าแพงก็มันก็สมราคาอยู่ค่ะเพื่อนๆเหล็กเพิ่นแข็งแรงดีค่ะเบิ่งเนี่ย เหล็กแข็งแรงเค้กเหล็กอ่าเหล็กเป็นอันนั้นนะ มันเป็นเหล็กซีกค่ะ เหล็กเป็นเขาเรียกเป็นเหล็กอหย่างล่ะกลมๆมันนะคะเรียกว่าถือค่ะแข็งแรงอยู่ค่ะ เหล็กมันแข็งแรงเหล็กทั้งอัน นี่ค่ะมันกำลังตั้งศูนย์อยู่ค่ะเพื่อนๆตั้งศูนย์คันเฮาขับไปแล้วมันสั่นเพิ่นก็ตั้งให้ได้ ทำให้ข้อแข็งทำให้นั้นเพิ่นก็เฮ็ดได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าลองขับแล้วมันสั่นเพิ่นก็ตั้งให้ใหม่แล้วเพิ่นก็สิตั้งศูนย์ให้ ขับได้สบายๆเนี่ย มาฮอดบ้านแล้วค่ะเพิ่นก็ถ่าย นี่ค่ะเพื่อนๆสำเร็จแล้วค่ะสี่พันห้ารถมอเตอร์ไซค์คือรถ รถมอเตอร์ไซค์เฮาแต่ว่าโครงเหล็กเป็นของเขา ก็งามอยู่ค่ะ เหล็กมันทั้งอันมันบ่แม่นเหล็กอันเหล็กแข็งแรงอยู่ค่ะเพื่อนๆ เพิ่นทำตามออเดอร์ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณหลายๆค่ะที่มารับชม นี่ค่ะถ่ายรีวิวให้เบิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่มารับชมสวัสดีค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ